วันนี้เราจะมากินขนมที่น่าสนใจจะมีอะไรกันบ้างไปดูกันเลย ก่อนหน้านี้เรากินมาร์ชเมลโล่ลูกหัวใจไปแต่ว่าวันนี้พิเศษเพราะเรามี
จริง เข็มฉีดยาช็อกโกแลต
อ่าเดี๋ยวเราจะฉีดยาใส่ลงไปในมาร์ชเมลโล่เลย <laughs> หมดแล้ว มาร์ชเมลโล่ ดี good อืมเราจะมาเปลี่ยนนมจืดเป็นนมสตรอเบอรี่
จริง
นี่คือนมจืด จืดจืดลาสตรอเบอรี่ชิง โอ้ อืมเฮ้ย ออกสตรอเบอรี่จริงๆอืมมาลองดูข้างในกัน อืม หวานนมยังเหลือเรามากินอาหารเช้ากันต่อ เคลือบถั่วและน้ำผึ้ง อืมกลิ่นน้ำผึ้งจริงๆ อืม กินเล่นเฉยๆก็อร่อยเทเลย ว้าว Good morning ลองโรยเม็ดนี้เข้าไปด้วยไปเลย ว้าว อืม เข้ากันเฉย แมงโกสทีนมังคุดเขาบอกว่าเป็นมังคุดกวนนะ
เจน
เป็นทอฟฟี่อ่ะ อืม อร่อย เหมือนมะม่วงกวนเลยอ่ะแต่มันจะมีความฝาดนิดนึงเฮ้ยดีอันนี้อร่อย
เจน
โค ล่อน รสสตรอเบอรี่เน้นเน้น อืม Candy ไอศกรีมจิ๋ว เฮ้ย องุ่น ผงป๊อกแป๊ก แชม มันป๊อกแป๊กในปากอ่ะ เยลลี่จีนซื้อมานานจนหมดอายุ ไม่ได้กินแกะให้ดูหมดอายุแล้ว เงี้ย เอ้ย <laughs> อืมน่ากิน ตรงไปแล้วก็เลี้ยวข้างหน้าข้าวซอย ว้าว นุ่ม นึกว่าจะกรอบมันนุ่มเหรอ อืม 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 Show you me Japanese noodle โอ้ขนมกรอบรสเผ็ด spicy อืม เหมือนมาม่าดิบ อร่อยอ่ะ เพราะมาม่าดิบก็อร่อยใช่ไหมล่ะ อืม อร่อย ดี แครกเกอร์ครีมชีส กลิ่นชีสหอมมาก ด้านหน้า ด้านหลัง กิน อืม Very good ฟินอ่ะ choco banana อืมกลิ่นกล้วยหอมมาก เราจะมากินขนมเพิ่มอีกแต่จะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างไปดูกันเลย มาร์ชเมลโล่องุ่น ว้าว ดูสิ ว้าว ดึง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  เอ้ย ดูไส้ ออกสีแดงๆนะ องุ่นแดงหรือเปล่า อืม นุ่มไม่เท่าไหร่ แต่ไส้อะเด็ด เล่กับพริงเกิลส์อันนี้เป็นพิซซ่า ดูเลยนะ อ้า อืมกลิ่นยังไม่ได้รู้สึกว่าเป็นพิซซ่านะ อืมแต่อร่อยมาก อร่อยมาก แต่ก็ยังรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นถึงกับพิซซ่า อาจจะเบาๆ แต่อร่อยเนาะ มาดูเลย อันนี้เป็นรสบาร์บีคิว เออ อันนี้กลิ่นบาร์บีคิว อืม อันนี้บาร์บีคิว บาร์บีคิว อืม เป็นมาร์ชเมลโล่แตงโม ว้าว เฮ้ย เขามีซอสอะไรมาด้วยแหละ เป็นแยมสตรอเบอรี่ ขอลองกินแบบธรรมดาก่อนนะ นี่เป็นแตงโม อืม กินแตงโมจริงๆ จิ้ม อ้าวว้าว อืม ใช้ได้ อืม แต่กินเพียวๆ อร่อยกว่า อืม ชอบเพียวๆ มากกว่า สาหร่ายย่าง เป็นแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะ หมดแล้ว นี่ ลองชิม เออ มันให้ความรู้สึกย่างจริงๆ อืม มีกลิ่นซอส ฟินอยู่ มาดูสาหร่ายแบบนี้กันบ้าง อู้หู อันนี้นำเข้ามาจากเกาหลีนะ อู้มันมีซอสอะไรด้วยแหละ เยิ้มๆ เยิ้มๆ เห็นไหมเขียวๆข้างใน อุ้ยมันมีซอสด้วย อือหือ ดี นุ่มๆ ไม่ได้อ่ะ อือหือน่าไปกินกับมาม่าเกาหลีหรือไม่ก็ข้าวปั้น ดูสิ ว้าวมาก อืม จับดี มาต่อกันที่กัมมี่มาเลเซียนะ ว้าวโอ้ ข้างในถุงเป็นแบบนี้ เอ้ยเอ้ย อือหือ ผงเปรี้ยวกับเยลลี่ ดี นี่นะเป็นผงเปรี้ยว แล้วข้างในคือเยลลี่มันเคลือบไว้ อื้อหือ เปรี้ยวสะใจจริงๆ อันนี้เป็นเยลลี่จีนนะ เขาบอกว่าผลิตโดยประเทศจีน ดิสนีย์ซุ่มซุ่ม หมดยัง หมดแล้ว นี่เป็นอย่างนี้นะ มีหลายรส องุ่น ส้ม สตรอเบอรี่ อืมอร่อย อันนี้ก็เป็นกินทีเดียวสามสีเลย ขนมผักโขม เป็นแบบออร์แกนิกนะ ว้าว นี่ห่อข้างในเป็นแบบนี้ เรามาดูคุณผักโขมกันดีกว่า เฮ้ย แผ่นขาวจั๊วะเลยนะ พอเป็นออร์แกนิกแล้วแผ่นขาวจั๊วะตลอด ผัก ผักจริงๆ อืม กินผักมาเลย และนี่คือเรื่องราวในคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ
เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามพร้อมกริ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ